คำว่าอะไร
คำคำอื้อนี่แหละ
ว้าย นี่นะคะห้องใต้บันไดของเราก็เป็นที่ส่วนตัวของเต้าหวยไปแล้วนะคะกลับมาแล้วเป็นไงมั่งลูกสบายไหมคะ มันยาวมากเลยค่ะแม่ปอกคอยาวปื๊ดลืดปาดลาดเลยค่ะแล้วก็ไม่สามารถเอาออกได้นะคะทุกคนก็หงุดหงิดหน่อยๆตรงนี้คือแห้งมากค่ะทุกคนแห้งมากอร่อยมากนะคะ แล้วไฟเบอร์ก็มาแล้วด้วยเนาะตรงนี้ทำไมแข็งๆไฟเบอร์ก็มาแล้วทุกคนก็อาจจะอยากรู้ว่าน้องอึอย่างไงนะคะเราจะพาไปดูภาพกีฬามันๆค่ะเพราะว่าปาปาพานะให้น้องกินยาถ่ายใช่ไหม เมื่อก่อนตอนที่น้องยังท้องแข็งอันนี้เอาเป็นแบบว่าเป็นความรู้สำหรับน้องท้องผูกด้วยเนาะแมวท้องผูกเนี่ยถ้าเขาว่าอึแข็งไปแล้วอะทุกคนต่อให้กินยาถ่ายอะก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นก็กลัวมากเลยตอนนั้นต่อให้กินต้องแบบสิบสลิงเช้าเย็นน่ะมันก็ยังไม่ออกเลยนึกออกไหมแต่ตอนนี้พออาหารหมดเราก็รู้เท่าทันไงพอเรารู้เท่าทันปุ๊บเราก็ให้น้องกินยาถ่ายเลยวันแรกป้าพาให้กิน สิบเอ็ด มิลลิลิตร เลยนะคะ เย็นค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นให้กินแปดค่ะน้องก็ได้แบบ ขี้แตกขี้แตน <laughs> น้องก็ได้ขี้แตกขี้แตนค่ะทุกคนน่ากลัวมากเลยแต่ตอนนั้นยัง ขี้แตกนั่นยังไม่ได้ถ่ายค่ะวันต่อมาก็เลยให้กินห้ากับห้าค่ะ ก็เท่ากับวันละสิบมิลลิลิตร จะพาไปดูภาพตอนที่แบบถ่ายคลิปกันอยู่แล้วน้องอื้อแบบลาดออกมาเลยอะทุกคนป้าเดี๋ยวพาไปดู อี เอ็ม นะคะที่ได้แล้วค่ะ ถามว่าอะไร
คำคำอื้อนี่แหละ
ว้าย
อื้อจริงเลย
อันนี้คือเต้าหวย โอเคดี เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นปะน่ารักซะไม่เมียเต้าหวยเขาจะเดินตามแม่นะถ้าแม่จะเดินปุ๊บเขาจะเดินทันทีเลย ไหนเต้าหวยมาดูซิมาดูอื้อตัวเองซิเนี่ย ฮะอื้อตัวเองเป็นยังไงบ้าง คือแบบปลาดใส่ตรงนี้เลยอะ <laughs> นี่นะแต่ว่าโชคดีที่เรานะถึงทรายเราจะน้อยเนาะแต่ว่าเรามีทรายนี่เลย charcoal sand นะคะจะเก็บกลิ่นได้ดีมากเลยเนี่ย แมวพันธุ์นี้ที่เขาหายไป <laughs> แมวพันธุ์นี้ที่ในหมู่บ้านหายไปตอนนี้เงินรางวัลนะถ้าใครเจอนะหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะคะทุกคนแถวหนองจอกหมู่บ้านเอกวินค่ะ อย่างนี้ถ้าเราเจอเราจะคืนไหมคะ <laughs> อ่ะก็ต้องคืนเจ้าของนะคะนี่โชคดีที่เรามีทรายอย่างดีเนาะ นี่ไปเข้าห้องน้ำให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเข้ายังไงคะคนพิการเข้ายังไงคะ ไม่ได้พิการค่ะแม่ <laughs> หนูไม่ได้พิการค่ะหนูแค่ท้องเสียไม่ใช่หนูแค่ท้องผูกแม่ให้กินยายาถ่ายก็เลยท้องเสียนะคะ มีการสีได้ด้วยทุกคนดู สีได้นะคะสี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 มื้อนี้วันดีสีได้ด้วยนี่ กินได้ด้วยนะคะกินหญ้าแมวได้ด้วยนะใครสนใจหญ้าแมวป้าพาก็มีขายนะ เนื่องจากแบบว่าอึเยอะมากแล้วก็ทรายน้อยเดี๋ยวนี้ป้าพาไม่ใส่ทรายเยอะแล้วนะไม่รู้เป็นยังไงเพราะว่าอยากจะเอาแบบว่าทิ้งเลยอ่ะเหมือนใช้แล้วทิ้งเลยเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะแบบว่าอึเป็นก้อนกันดีแล้วก็มีทรายน้อยๆเก็บทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆได้นะคะนี่ถ้าใครสนใจนะดูสิไร้ฝุ่นไร้กลิ่นไร้ควัน <laughs> นี่ไม่ใช่หมูกระทะใช่ไหมนี่ เราก็โรยไปก่อนเก็บได้นะทุกคนเพื่อที่จะช่วยในการเก็บได้ดียิ่งขึ้นค่ะเก็บอื้อ เราโรยทับ เราโรยทับอื้อไปก่อนแล้วค่อยเก็บก็ได้นะนี่นะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกรงเต้าหวยเบาๆค่ะ นี่ค่ะคือเต้าหวยเต้าเต้าเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ
อ๋อเต้าเต้าเวอร์ชันขาพิการตอนแรกขาเป็นแผลตอนนี้ตัดทิ้งพิการเลย
<laughs> นี่นะคะเราก็ยังคงแบบซื้ออาหารไฟเบอร์มาให้เขาได้แล้วขาดตลาดนะทุกคน
ใช่
และนี่คือยาค่ะซากของยาค่ะ
ยานับพันอัน
ใช่ยานับพันอัน นี่คือกรงค่ะเราออกมาไว้ข้างนอกแล้วนะเกด
ใช่
แล้วเขาก็ต้องกินอันนี้ด้วยนะ อาหารที่เอาไว้เสริมโปรตีนค่ะทุกคนโปรตีนให้กินด้วยแล้วเราก็มีแบบอะไรนะ
อ๋อ เครื่องเล่น
คอนโดใช่อยู่ข้างๆให้
แมวรวยใช่ไหมซื้อพื้นที่
ใช่ นี่ค่ะในนี้เราก็เททรายไว้ให้น้องเสร็จสับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยเนาะทุกคนนี่ถ้าใครสนใจนะทราย
ใช่
charcoal sand นะคะสามารถดูได้ที่แฟนเพจ Facebook เขาเลยนะขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
หรือว่าถ้าฟังไม่ทันก็ดูได้ใต้ล่างคลิปค่ะใช้ดีจริงๆบอสพาใช้มาตลอดเลยเนาะก็มีโปรโมชั่นมากมายลองเข้าไปดูได้นะคะค่ะฉี่ให้ดูแล้วค่ะทุกคน ถึงขาจะเจ็บแต่ก็ยังฉี่ไวนะ อันนี้เราซับเลือดไว้อะดีมากเลยอะ แบบมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะ
นี่ไงทุกคนขี้
ซับแผลได้ดีใช่เออเอาแล้วเอาแล้วเขาจะอึแน่นอนอุ้ยอยากเห็นอึเต้าหวยทุกคน เต้าหวยบอกว่า มันมันอุ้ยอยากเห็นอึ อยากรู้ว่าเป็นก้อนแค่ไหนคือนี่ไม่ได้กินยาถ่ายแล้วนะเพราะว่า มีไฟเบอร์แล้วไง
อ๋อ
เพิ่งกินเมื่อคืนเองไฟเบอร์อะ เพราะฉะนั้นเช้านี้อยากเห็นว่าเป็นตัวแค่ไหนไงออกยังโอ้ยอุ้ยเป็นตัวแล้ว
เออนี่ไง
อุ้ยเยี่ยมไปเลยเราลุ้นเหมือนลุ้นแบบลุ้นหวยเลยทุกคนเพราะว่าเต้าหวยอึยากมากเฮ้ยโอเคเลยเกสมันไม่ได้เป็นน้ำเหมือนตอนนั้นน่ะ
อืม
มันเริ่มแบบมันนิ่มนะแล้วมันก็เป็นตัวด้วยมาช่วยช่วยช่วยเหยียบแล้ว ไม่เอาแล้วไปแล้ว เกสเต้าหวยไปแล้ว หนูไม่ผิดหนูไม่ผิดแม่อ่ะแม่แม่แม่ให้อภัยลูกแม่ให้อภัยนี่นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะใครมีน้องไม่สบายก็ฝากดูกันนะดูแลกันนะช่วงนี้นะฝนตกด้วยนะ <laughs> มองหน้าแม่อยากออกข้างนอกมากแฮกประตูก็เก่งนะทุกคน
ใช่
เลี้ยงยากแฮกเก่ง
ขนาดล็อกเอาไว้แล้วก็ยังสามารถออกได้นะถ้าไม่ใส่กุญแจนะทุกคน
คิดดู ใช่ไม่ถึงของกุญแจไว้เขาสามารถสะเดาะกุญแจได้ค่ะทุกคน
ใช่ก็สามารถสะเดาะ
ต้องล็อกเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นขีดขีดเด้งๆออกนิดนึงไง
ใช่มันจะมีเด้งๆตรงนั้นคือเขารู้จังหวะ
ใช่
โจรนะเนี่ยทุกคนแฮกได้นะคะ
ฮะ แมวโจร
ออกไปสองรอบแล้วตั้งแต่มีปอก
ใช่
ปอกคอหมาจ่อยนี่ก็ออกไปสองรอบแล้วนะทุกคนแต่ว่าโชคดีที่ไปยากหน่อยไงเพราะว่าเดินทางลำบาก
ใช่ ค่อยๆตะงึดตะงึดหัว
เดินทางลำบากโอเคถ้าไงคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจให้น้องเต้าหวยด้วยนะคะถ้าไงคลิปนี้เป้าค่ะ
<laughs> ใช่ น้องเกด
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน บ๊ายบายปังปังฟิว
จุ๊บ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  งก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 
เดินงกงกงก
กินข้าวนะคะทุกคน ง้อยากง้อเย็น ต้องป้อนยาค่ะ ก็เลยแบบถอดปลอกคอออก แต่ว่าสายตานี่คือแบบอยากจะออกไปข้างนอกมากๆเลยค่ะ <laughs> อยากจะออกไปข้างนอกค่ะไม่อยากอยู่แล้วค่ะแม่ขาหนูอยากออกข้างนอกค่ะแม่ ดูนะเราก็เตรียมป้อนยายาเขาอะหมดละเนี่ยสองสามงวดแล้วนะนี่เหลือวิตามินกับตัวนี้สองเม็ดเช้าวิตามินก็หมดแล้วเหลือแต่ตัวแก้อักเสบเนี่ยเนาะ เขาจะต้องไปรับยาในวันพรุ่งนี้ต่อค่ะทุกคน ก็คือให้หมอดูแผลว่าอะ ยังหลุดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมอก็บอกบอกว่าอาจจะต้องโกนขาข้างๆแบบพันรอบอะไม่งั้นมันหลุดออกอีกอยู่ดีอะทุกคนเพราะมันเป็นขาที่ต้องใช้ความขยับอยู่ตลอดเวลาเนาะก็ฝากให้กำลังใจเต้าหวยด้วยฝากไว้ด้วยนะกดกำลังใจให้น้องดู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 สายตาอลิส <laughs> อลิสก็คิดว่าแม่น่ะรักเต้าหวยมากกว่าอะไรเงี้ยเอาอกเอาใจ ดูสายตาพิฆาตนั้น ดูสายตาพิฆาตนั้นแทงทะเดงทะเดงทะเดง ก็น้องป่วยก็เต้าหวยป่วยจะให้แม่ทำไงล่ะลูก ป้อนกันถึงที่นอนเลยนะอลิสแบบอย่างนี้เลยนะ อย่าให้รู้นะว่าป้อนกันถึงที่นอน อาหารก็หาซื้อยากนี่เป็นอาหารไฟเบอร์ค่ะอลิสเขาชอบกินด้วยแต่ว่ามันเปลืองมากทุกคนถุงละสองพันกว่าบาทแล้วตอนเนี้ย เออขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะโชว์ อันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่นนั่นนั่น
ว่าไงครับแมวดารา
อันนั้นนั่น
สิงโตอะ <laughs> มีเนี่ย
มีปอกสิงโตชิมมาบาเดชิมเดชิมมาบา
ใช่